มหาเศรษฐี ผู้ชายธรรมดา ฐานะยากจน ต้องดูแลลูกสาวเพียงลำพัง แต่การช่วยชีวิตคนแปลกหน้า กลับลากเขาเข้าสู่เกมอำนาจที่โหดเหี้ยม ชายชุดดำลึกลับ พร้อมอาวุธในมือ ตะโกนลั่นกลางปั๊ม อย่ายุ่งกับผู้หญิงของเรา เพียงการตัดสินใจเสี้ยววินาทีทำให้พ่อลูกคู่นี้ ต้องหนีตายกลางความมืด ขณะที่หญิงท้องแก่กำลังเจ็บท้องคลอด ความลับของเธอทำให้เขาต้องเสี่ยงทุกอย่าง รวมถึงชีวิตของลูกตัวเอง และเมื่อความจริงถูกเปิดเผยในตอนท้าย มันจะทำให้คุณ ต้องทบทวนว่า สิ่งที่ตาเห็น อาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เรื่องนี้มีทั้งน้ำตา ความรัก การหักหลัง และความจริงที่ช็อกที่สุด อย่ากดออกก่อนดูจบ เพราะทุกวินาทีหลังจากนี้ คือเส้นแบ่งระหว่างฮีโร่และคนที่สูญเสียทุกอย่าง คุณจะทำยังไง ถ้าคุณช่วยคนท้องร้องให้อยู่กลางปั๊ม แล้วเพิ่งรู้ทีหลังว่าเธอคือเศรษฐีนี ผู้ชายธรรมดา ลูกติดหนึ่งคน ต้องเผชิญหน้ากับชายชุดดำลึกลับ ที่ประกาศกร้าวว่า เธอเป็นของเรา ความช่วยเหลือเพียงครั้งเดียว กลับทำให้เขาต้องพาลูกสาวหนีตายกลางค่ำคืน แต่ใครจะคิดว่า ผู้หญิงคนนั้น จะเป็นกุญแจสำคัญ ที่จะเปลี่ยนโชคชะตาของเขาทั้งชีวิต เรื่องราวสะเทือนใจ จากพ่อเลี้ยงเดี่ยวผู้ยากจน สู่ความจริงที่เขาไม่อาจจินตนาการได้ ถ้าคุณคือเขา คุณจะเลือกช่วย หรือปล่อยให้เธอหายไปในความมืดตลอดกาล ดูจนจบนะครับ เพราะความจริงตอนท้าย มันจะพลิกทุกอย่างที่คุณเคยคิด พ่อเลี้ยงเดี่ยวยากจนช่วยหญิงตั้งครรภ์ร้องให้อยู่ปั๊มน้ำมัน โดยไม่รู้เลยว่าเธอคือเศรษฐีนี ไฟถนนสลัว ลมดึกพัดเย็นเฉียบผ่านผิว ปั๊มน้ำมันแห่งนี้เงียบราวหลุมมืดกลางเมือง พ่อเลี้ยงเดี่ยว เสื้อคลุมเก่าๆ มือหยาบจากงานหนัก อุ้มลูกน้อยที่หลับสนิท เขากำลังนับเหรียญ ทุกบาทคือความอยู่รอดของลูก เสียงสะอื้นเบาๆลอยมากับลม หญิงตั้งครรภ์ท้องโต น้ำตาไหลพราก เธอนั่งสุดข้างตู้กดน้ำ ใบหน้าซีด มือกดท้องแน่น หายใจติดขัด เขารีบวางเหรียญ เดินเข้าไปสอบถาม เป็นอะไรครับให้ผมช่วยไหม เธอส่ายหน้า แต่เสียงสั่น ฉันถูกทิ้งไว้ที่นี่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีใคร เขามองตาเธอ เห็นความหวาดกลัวลึกจนหัวใจเจ็บ แสงไฟกระพริบ เงาของทั้งคู่โยกไหวบนพื้นซีเมนต์เย็นจัด ลูกในอ้อมแขนขยับ ร้องแผ่ว เขากอดลูกแน่น แล้วตัดสินใจ ผมจะพาคุณไปโรงพยาบาล น้ำเสียงหนักแน่น แม้ในกระเป๋ามีเงินแค่พอซื้อนมพรุ่งนี้ เธอเงยหน้ามอง ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังผสมความหวาดระแวง แต่สุดท้ายก็พยักหน้าเบาๆ เขาพยุงเธอขึ้นเดิน ทุกก้าวช้าและน่าหวาดเสียว เสียงร้องลั่นจากท้องเธอทำเอาเขาหยุดหายใจ ความมืดรายรอบ เหมือนดวงตานับร้อยจ้องติดตาม ทันใดนั้น ไฟหน้ารถคันหนึ่งสว่างจ้า รถหรูสีดำสนิทยาวเหยียด แล่นเข้ามาจอดอย่างแรง ประตูรถเปิดออก ชายในสูทดำหลายคนก้าวลง ใบหน้าดุดัน ท่าทีรีบร้อน พ่อเลี้ยงเดี่ยวถอยหลัง กอดลูกไว้แน่น หัวใจเต้นรัวไม่เป็นจังหวะ หนึ่งในนั้นตะโกน คุณหนูครับเราตามหาคุณทั้งเมือง หญิงตั้งครรภ์ชะงัก ริมฝีปากสั่น เธอหันมามองพ่อเลี้ยงเดี่ยวยากจน ดวงตาเต็มไปด้วยความลับ เสียงฝีเท้าเข้าใกล้ อากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก และก่อนที่เขาจะถามอะไรได้ ชายชุดดำอีกคนก็ก้าวมาขวาง ดวงตาเย็นชา มองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า นายรู้ไหมว่า ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร เสียงต่ำแผ่ว แต่กรีดแทงจนสั่นสะท้านทั้งร่าง เธอเป็นทายาทเพียงคนเดียวของตระกูลมหาเศรษฐีผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในประเทศ หัวใจพ่อเลี้ยงเดี่ยวเต้นสะดุด มือแทบหลุดจากลูก หญิงตั้งครรภ์สะอื้น ดึงชายเสื้อเขาไว้ สายตาวิงวอน ได้โปรด อย่าปล่อยฉันกลับไป เสียงแตรจากรถหรูดังสนั่น แสงไฟหน้ารถสาดสว่างจ้าเข้าตา เธอหันมาพูดเบาๆ เกือบไม่เป็นเสียง ลูกในท้อง ถ้าพวกเขาพาไป เขาจะไม่มีวันได้เกิดมาเป็นคนธรรมดา ชายในสูทดำกำลังเข้ามาใกล้ขึ้น ใกล้จนได้ยินเสียงรองเท้ากระทบพื้นรัวเร็ว พ่อเลี้ยงเดี่ยวกำมือแน่น ความจนกดทับหัวใจ แต่ความเป็นพ่อกำลังผลักเขาให้ พ่อเลี้ยงเดี่ยวยืนขวาง แม้ขาจะสั่น แม้ใจจะหวาดกลัวจนมือเย็นเฉียบ เสียงลมหายใจหญิงตั้งครรภ์ดังถี่ เหมือนทุกวินาทีคือความเจ็บทรมาน ชายชุดดำยกมือ ส่งสัญญาณให้ลูกน้องล้อมเข้ามา ไฟถนานนกระพริบ โลกทั้งใบเหมือนบีบแคบลงเรื่อยๆ พ่อเลี้ยงเดี่ยวมองหน้าลูกในอ้อมแขน แก้มอุ่นนุ่ม ดวงตาปิดสนิทไม่รู้เรื่องราวมืดมนตรงหน้า เขาเม้มปาก ตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต อย่าเข้าใกล้เธอ เสียงสั่นแต่หนักแน่น คนชุดดำหัวเราะเย็น นายคิดว่าตัวเองเป็นใคร สายลมพัดแรง เสียงป้ายโฆษณากระทบกันดังพึบพับ เหมือนเตือนถึงอันตรายใกล้เข้ามา หญิงตั้งครรภ์จับแขนเขาแน่น เล็บจิกลงบนผิว ความกลัวสะท้อนในสายตานั้นอย่างชัดเจน เธอพูดช้าๆ แต่ทุกคำมีน้ำหนัก พวกเขาจะพรากลูกไปจากฉัน พ่อเลี้ยงเดี่ยวหันมองเธอ ภาพแม่ของลูกที่จากไปแวบเข้ามาในใจ ความเจ็บเก่ากลับมาทิ่มแทง เขาไม่อยากเห็นใครต้องสูญเสียคนที่รัก อีกต่อไป ชายชุดดำก้าวเข้ามาจวนตัว มือเอื้อมมาคว้าแขนหญิงตั้งครรภ์พ่อเลี้ยงเดี่ยวผลักกลับเต็มแรง เสียงดังปึกบนพื้นซีเมนต์ลูกน้องอีกคนชักโทรศัพท์ เตรียมโทรเรียกกำลังเสริม หญิงตั้งครรภ์ร้องด้วยความเจ็บ มือจับท้องแน่นยิ่งกว่าเดิม ฉันเจ็บ ฉันไม่ไหวแล้ว พ่อเลี้ยงเดี่ยวหายใจไม่เป็นจังหวะ ตาเบิกกว้าง เลือดสูบฉีดทั่วร่างเหมือนจะระเบิด เขาอุ้มลูกแนบอก มืออีกข้างพยุงหญิงตั้งครรภ์แล้วหันหลัง ตั้งใจจะพาเธอหนี เสียงตะโกนไล่หลัง ดังก้องปั๊มน้ำมันร้าง ถ้านายพาเธอไป นายจะต้องเสียใจ พ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่หันกลับ เท้าเหยียบพื้นอย่างรีบเร่ง หัวใจเต้นเหมือนกลองศึก แต่เพียงไม่ถึงสิบเก้า ไฟจากรถหรูก็ฉายสาดบังทางไว้ทั้งหมด ชายชุดดำเดินออกมาอีกครั้ง ชาชาหน้าเย็นชา ในมือของเขา มีรูปถ่ายใบหนึ่ง ยื่นมาตรงหน้า บนรูป คือบ้านไม้เก่าๆ ริมคลอง ที่พ่อเลี้ยงเดี่ยวอาศัยอยู่กับลูก ท่าทางเย็นชานั้น บอกชัดถึงคำขู่ร้ายแรง เรารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนาย หัวใจพ่อเลี้ยงเดี่ยว เหมือนหยุดเต้นในวินาทีนั้น หัวใจเขาร่วงหล่น เหงื่อซึมเต็มฝ่ามือ อากาศหนักเหมือนก้อนหินทับอก ภาพลูกน้อยในอ้อมแขน คือสิ่งเดียวที่ยังยึดสติของเขาไว้ ชายชุดดำเฉียดเข้ามาใกล้ กลิ่นน้ำหอมแรงฉุน กดดันจนแทบหายใจไม่ออก หญิงตั้งครรภ์สะอื้น เสียงแตกพร่า เหมือนร้องขอความเป็นมนุษย์ครั้งสุดท้าย พ่อเลี้ยงเดี่ยวกัดฟัน เสียงฟันกระทบกันดังกรอด ความโกรธและความกลัวปะทะกันในหัว ลูกน้อยขยับ ส่งเสียงแผ่วเบา เหมือนถามว่าเกิดอะไรขึ้น ไฟถนนบนหัวกระพริบที แสงวูบวาบทำให้ทุกสิ่งดูหลอนประหลาด นายไม่มีสิทธิ์ยุ่งเรื่องนี้ เสียงชายชุดดำเข้มและเย็นจนขนลุก เธอเป็นของครอบครัวเรา คำว่าของทำให้พ่อเลี้ยงเดี่ยวตัวสั่น เหมือนถูกดูถูกความเป็นคนต่อหน้า เขาตะโกนกลับ แม้เสียงจะสั่นไหว เธอไม่ใช่สิ่งของเธอคือแม่ของเด็กคนหนึ่ง หญิงตั้งครรภ์น้ำตาไหล เหมือนคำพูดนั้นปลอบหัวใจแตกสลาย ทันใดนั้น ลูกน้องอีกคนควักบางอย่างออกมา เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าเล็กๆ วาบแสงไฟฟ้าสีฟ้าสะดุดตา เสียงช็อตไฟดังแวบ อันตรายจ่อเข้ามาโดยตรง พ่อเลี้ยงเดี่ยวรีบถอย แผ่นหลังชนตู้เติมลมยาง เสียงโลหะกระทบดังสะท้อน หญิงตั้งครรภ์ทรุดลงกับพื้น มือสั่นเทา ฉัน เจ็บ มาก เสียงครวญครางเธอ ดังแทรกความตึงเครียดเป็นเส้นด้ายบางๆ พ่อเลี้ยงเดี่ยวมองรอบ ไม่มีใครอื่นในปั๊ม ไม่มีเจ้าหน้าที่ ไม่มีความช่วยเหลือ เขาหายใจแรง เหมือนกำลังจะตัดสินใจทำเรื่องเสี่ยงตาย ไฟท้ายรถกระพริบสีแดง สว่างเป็นจังหวะเหมือนนับถอยหลัง ชายชุดดำชี้มาที่เขา นิ้วแข็งกร้าว หลีกไปเดี๋ยวนี้ก่อนที่ทุกอย่างจะเลวร้ายกว่านี้ พ่อเลี้ยงเดี่ยวสั่นไปทั้งร่าง แต่ขากลับไม่ยอมถอย ลูกในท้องหญิงคนนั้นกำลังดิ้นแรง เหมือนรับรู้ถึงอันตราย เสียงลมหวีดหวิวลอดผ่านเสาปั๊ม เหมือนเสียงคำเตือนจากความมืด หญิงตั้งครรภ์จับมือพ่อเลี้ยงเดี่ยว บีบแน่นด้วยแรงเฮือกสุดท้าย เธอพูดช้าๆ แต่แฝงด้วยคำสัญญาลึกลับ ถ้าคุณช่วยฉันไว้ได้ ฉันสาบานว่าจะตอบแทนคุณ มากกว่าสิ่งที่คุณเคยฝันเอาไว้ทั้งชีวิต คำพูดนั้นดังสะท้อนในหู เหมือนเสียงจากชะตากรรม บังคับให้เขาต้องเลือกทางเดินใหม่ ดวงตาพ่อเลี้ยงเดี่ยวไหวระริก เสียงหัวใจดังชัดในความเงียบร้าง เขาเหลือบมองลูกน้อย ลมหายใจแผ่วอุ่นบนหน้าอก โลกใบนี้โหดร้ายเกินไปสำหรับเด็กคนนี้อยู่แล้ว ชายชุดดำเริ่มนับถอยหลัง นิ้วชี้สั่นเล็กน้อยด้วยความหงุดหงิด สาม พ่อเลี้ยงเดี่ยวกลืนน้ำลาย คอแห้งผาก มือจับไหล่หญิงตั้งครรภ์ไว้แน่นขึ้น สอง เสียงดังสะท้อน เหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก หญิงตั้งครรภ์ร้องด้วยความเจ็บ ท้องเกร็งหด ขอร้อง อย่าปล่อยฉัน หนึ่ง แสงไฟฟ้าจากอุปกรณ์ช็อต สว่างวาบตรงหน้า เสียงซ่าเหมือนมูไฟคำราม พ่อเลี้ยงเดี่ยวยืนกำแพงให้เธอ กอดลูกไว้ด้วยอีกแขน ทุกสัญชาตญาณตะโกนให้หนี แต่ขาของเขาปักหลักเหมือนตอไม้ ความเงียบเข้าปกคลุมชั่วเสี้ยววินาที จนอึกรัดลมหายใจ ชายชุดดำทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ เงาเคลื่อนไหวรวดเร็วราวสัตว์นักล่า ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์คำรามดังสนั่น ไฟหน้ารถกระบะเก่าคันหนึ่งพุ่งจ้าเข้ามา รถหยุดกระทันหัน ยางบดพื้นดังเอียด ควันขาวลอยวนในอากาศอย่างน่าหวาดเสียว ประตูรถเปิดออก เจ้าของปั๊มน้ำมัน ชายร่างใหญ่ ถือท่อนเหล็กแน่นในมือ เขามองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมด ดวงตาแข็งกร้าว พวกแกกำลังทำบ้าอะไรในปั๊มของฉัน ชายชุดดำชะงัก สายตากระด้างส่งสัญญาณให้ล่าถอยชั่วคราว พ่อเลี้ยงเดี่ยวฉวยโอกาส พยุงหญิงตั้งครรภ์ขึ้นอีกครั้ง ร่างเธอหนักด้วยความหวาดกลัว และอาการเจ็บที่ถาโถม เจ้าของปั๊มเข้ามาประคองอีกแรง เสียงเขาดุดัน เด็กผู้หญิงกำลังจะคลอดพวกแกมีสิทธิ์อะไรจะหยุดพวกเขา คนชุดดำกัดฟันแน่น เห็นได้ชัดว่าไม่พอใจ แต่ยังไม่กล้าลงมือในตอนนี้ หญิงตั้งครรภ์หอบหายใจ เสียงแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ลูก เขากำลังมาแล้ว รอบตัวเริ่มหมุน เสียงของทุกคนพร่ามัวไป สำหรับพ่อเลี้ยงเดี่ยว มีเพียงมือของเธอ ที่บีบแขนเขาไว้จนแทบแตก เสียงไซเรนของรถพยาบาล ดังแว่วจากระยะไกล ชายชุดดำหรี่ตา ราวกับรู้ว่ากำลังจะเสียควบคุมสถานการณ์ เขาหยิบโทรศัพท์ ต่อสายหาคนที่อาจน่ากลัวกว่าเขา สายตาโหดเหี้ยมแววประกาย ครับท่าน เราพบคุณหนูแล้ว แต่มีคนธรรมดา เข้ามาขวาง ปลายสายพูดบางอย่าง น้ำเสียงต่ำเย็น ทำให้ชายชุดดำเปลี่ยนสีหน้าเป็นเคร่งเครียดยิ่งกว่าเดิม เขาหันมองพ่อเลี้ยงเดี่ยวอีกครั้ง เหมือนสัตว์ร้ายจำหน้าศัตรูได้อย่างแม่นยำ นาย เพิ่งสร้างศัตรูที่ใหญ่เกินกว่าจะรับมือได้ พ่อเลี้ยงเดี่ยวเม้มปาก แม้หัวใจจะเต็มไปด้วยความกลัว แต่ก็เต็มไปด้วยความตัดสินใจ เขาก้มมองหญิงตั้งครรภ์และรู้ทันทีว่า ถอยไม่ได้อีกแล้ว เขาสูดหายใจลึก เสียงหัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ หญิงตั้งครรภ์ก้มหน้า หอบหายใจถี่ มือยังจับแขนเขาไว้ไม่ปล่อย เสียงไซเรนใกล้เข้ามาเรื่อยๆ แสงสีแดงสะท้อนผนังปั๊มน้ำมัน เหมือนเลือดที่กำลังปะทุออกมา ชายชุดดำยืนมอง ดวงตาเต็มไปด้วยความโกรธลึก แต่ถูกบังคับให้รอจังหวะใหม่ เจ้าของปั๊มน้ำมันตะโกน เร่งให้ขยับเข้าไปใกล้อาคาร ช่วยพาเธอเข้าไปในร้านก่อนเธอเลือดออกแล้ว พ่อเลี้ยงเดี่ยวก้มมอง เห็นเลือดอุ่นสีแดงเข้ม หยดลงบนพื้นซีเมนต์ เป็นร่องทางยาวน่าหวาดกลัว เขารีบประคองเธอขึ้น ลูกในอ้อมแขนส่งเสียงแผ่ว เหมือนรับรู้ถึงความโกลาหลนี้ทั้งหมด ภายในร้านปั๊ม กลิ่นน้ำมันและกลิ่นยาฆ่าเชื้อปนกัน แสงขาวสว่างจ้า แต่กลับทำให้ทุกอย่างดูเย็นชา หญิงตั้งครรภ์ถูกพยุงให้นั่ง เธอกัดริมฝีปากจนเลือดซึม ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตาและความทรมาน ขอร้อง ช่วยลูกของฉัน อย่าให้พวกเขาพาไป พ่อเลี้ยงเดี่ยวจับมือเธอ อุ่นและสั่น หัวใจเขาเจ็บร้าวจนแทบยืนไม่ไหว เขาไม่รู้จักเธอ ไม่รู้เรื่องราว ไม่รู้ว่าทำไมตระกูลใหญ่ต้องการลูกเธอ แต่เขารู้ ความสิ้นหวังแบบนี้ ไม่ควรเกิดกับใครทั้งนั้น ชายชุดดำกลุ่มนั้น ยืนข้างนอกร้าน สายตาไม่ละจากประตูแม้เสี้ยววินาที เสียงประตูอัตโนมัติเลื่อนเปิด ทีมแพทย์ฉุกเฉินวิ่งเข้ามา พร้อมเปลสนามและอุปกรณ์มากมาย หญิงตั้งครรภ์ร้องลั่น ความเจ็บแหลมคมแล่นผ่านร่าง สีหน้าทีมแพทย์ตึงเครียด ข้ายังไม่เปิดทั้งหมด แต่เลือดออกมากเกินไป ต้องรีบส่งโรงพยาบาลด่วน พ่อเลี้ยงเดี่ยวพยักหน้า แม้จะไม่เข้าใจคำศัพท์ทางการแพทย์ แต่อารมณ์บีบคั้นทำให้เขาหายใจไม่ทั่วท้อง หนึ่งในแพทย์มองเขา คุณเป็นญาติใช่ไหมจะขึ้นรถไปด้วยไหม คำถามนั้นแทงลึก เขาอาจเป็นแค่คนแปลกหน้า แต่ตอนนี้ เขาคือคนเดียวที่เธอไว้ใจ เขาพยักหน้าแน่น ผมจะไปด้วย พวกแพทย์ช่วยกันยกเธอลงบนเปล หญิงตั้งครรภ์ร้องไห้ มือยังคว้าเสื้อพ่อเลี้ยงเดี่ยวไว้แน่น เหมือนกลัวว่าจะถูกแยกจากกัน ขณะพวกเขากำลังจะผลักเปลออกไป ประตูร้านก็ถูกดึงเปิดด้วยกำลังมหาศาล ชายชุดดำก้าวเข้ามาอีกรอบ เสียงรองเท้ากระทบพื้นดังแข็งกร้าว ในมือเขา มีเอกสารแผ่นหนึ่ง พร้อมตราประทับครอบครัวมหาเศรษฐี ฉันมีสิทธิตามกฎหมาย ที่จะพาเธอกลับทันที พ่อเลี้ยงเดี่ยวยืนขวางอีกครั้ง แม้หัวเข่าจะสั่น แม้มือจะชา แต่ดวงตาของเขา เต็มไปด้วยประกาย ที่ไม่มีใครบังคับให้ถอยได้อีก เสียงร้องของหญิงตั้งครรภ์ดังขึ้น เจ็บปวดจนแทบขาดใจ เขาเงยหน้ามองชายชุดดำ พูดด้วยเสียงทุ้มสั่น ถ้าคุณอยากได้เธอ คุณต้องผ่านผมไปก่อน ชายชุดดำหยุดชะงัก ดวงตาแคบลง เหมือนเสือที่กำลังชั่งใจว่าจะขย้ำเหยื่อดีหรือไม่ บรรยากาศในร้านปั๊ม หนักอึ้งจนแทบขยับตัวไม่ได้ เสียงเครื่องวัดชีพจรของหญิงตั้งครรภ์ดังที ติด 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 ทีมแพทย์มองสลับระหว่างชายสองคน ความตึงเครียดทำให้ทุกคนแทบหยุดหายใจ พ่อเลี้ยงเดี่ยวจับเปลสนามแน่น สั่นทั้งแขน แต่ไม่มีวี่แววจะถอย ถอยไปสัก ชายชุดดำคำรามต่ำ น้ำเสียงเต็มไปด้วยอำนาจ พ่อเลี้ยงเดี่ยวส่ายหน้า ช้าๆ มั่นคง ไม่มีใครควรบังคับแม่ที่กำลังคลอดลูก หญิงตั้งครรภ์น้ำตาไหลพราก เสียงแผ่วแต่ชัดเจน ช่วยฉัน ช่วยลูกฉันด้วย เสียงร้องนั้นเหมือนคมมีดเฉือนหัวใจของทุกคนในห้อง แพทย์คนหนึ่งตะโกน เริ่มโมโห หากยังขวางอีก เธอจะตายและเด็กก็ด้วย คำพูดนั้นทำให้ชายชุดดำกัดฟันกรามแน่น เส้นเลือดปูดขึ้นตรงขมับ เขาถอยครึ่งก้าว แต่ยังไม่เลิกมองด้วยสายตาอาฆาต แพทย์รีบพาเปลออกไปข้างนอก สู่รถพยาบาลที่กำลังเปิดประตูรอ พ่อเลี้ยงเดี่ยวรีบตาม อุ้มลูกแน่น แม้ขาจะหนักเหมือนเดินฝ่าหิน เจ้าของปั๊มตะโกนไล่หลัง ฉันจะถ่วงเวลาพวกมันเองพวกคุณรีบไป เมื่อออกมานอกประตู ลมกลางคืนปะทะหน้า เย็นเสียดเข้าไปถึงกระดูก สัญญาณไซเรนดังขึ้นทันที รถพยาบาลพร้อมจะออกตัว พ่อเลี้ยงเดี่ยวปีนขึ้นไปนั่งข้างหญิงตั้งครรภ์ มือของเธอยังคงบีบแขนเขาไว้ สั่นระรัว เต็มไปด้วยความกลัวตาย ประตูปิด รถพยาบาลออกตัวแรง มุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลในความมืดของค่ำคืน แสงไฟตามถนนวิ่งถอยหลังอย่างรวดเร็ว เหมือนเวลาถูกเร่งให้เดินไวขึ้นเรื่อยๆ หญิงตั้งครรภ์กรีดร้องอีกครั้ง เสียงเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและสิ้นหวัง พ่อเลี้ยงเดี่ยวก้มลง เช็ดเหงื่อบนหน้าผากเธอ เสียงสั่น อดทนนะคุณต้องปลอดภัย เธอพึมพำ สายตามืดมน ฉันกลัว พวกเขาจะเอาลูกไปจากฉัน เขารีบส่ายหน้า น้ำเสียงมั่นคง แม้หัวใจจะสั่น ตราบใดที่ผมยังหายใจพวกเขาจะไม่มีวันได้ตัวลูกของคุณ เปลือกตาเธอสั่น รอยยิ้มจางๆแวบขึ้น ทั้งที่เจ็บแทบขาดใจ ทันใดนั้น แพทย์ประจำรถมองจอวัดหัวใจ สายตาเขาเปลี่ยนเป็นตกใจ อัตราการเต้นหัวใจทารกกำลังตกฮวบ ความตื่นตระหนกถาโถมเข้ามาอีกระลอก เสียงเครื่องมือดังระงม ไฟในรถพยาบาลวูบวาบ หญิงตั้งครรภ์ร้องกรีด มือกำเสื้อพ่อเลี้ยงเดี่ยวแน่นจนเกือบขาด ลูกฉัน ลูกฉัน พ่อเลี้ยงเดี่ยวมองหน้าเธอ หัวใจเหมือนถูกบีบจนแตกเป็นเสียงเสียง เขาตะโกนเสียงดัง ไปยังแพทย์ในรถ ช่วยเธอดิได้โปรด เสียงลอบบดถนนด้วยความเร็วสูง รถพยาบาลกำลังเร่งแซงความตาย แต่ไม่มีใครรู้ว่า ความตาย หรือความลับอันตราย จะมาถึงก่อนกัน แพทย์ในรถพยายามกดหน้าท้องเธอเบาๆ ตรวจการเต้นของหัวใจทารกอีกครั้ง สีหน้าทุกคนเครียดจัด เสียงเครื่องมือดังถี่ขึ้น ติด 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 หญิงตั้งครรภ์ร้องเสียงแหลม เหมือนความเจ็บกำลังฉีกกระชากจากภายใน พ่อเลี้ยงเดี่ยวจับมือเธอแน่น เหงื่อท่วมหลัง ลมหายใจติดขัด ผมอยู่ตรงนี้ คุณไม่อยู่คนเดียว คำพูดนั้นทำให้เธอจ้องตาเขา ในแววตานั้น เต็มไปด้วยความหวังเลือนราง ที่พยายามเกาะเกี่ยวไว้จนถึงลมหายใจสุดท้าย รถพยาบาลหักเลี้ยวอีกครั้ง เสียงยางบดถนนดังสะเทือน เหมือนโลกกำลังไหลออกจากร่างทุกคนไปเรื่อยๆ แพทย์ตะโกน อย่างตื่นตระหนก ความดันเธอตกอีกแล้ว ต้องเตรียมทำคลอดฉุกเฉิน หญิงตั้งครรภ์กระตุก มือกำแขนเสื้อพ่อเลี้ยงเดี่ยวจนยับย่น อย่า ปล่อยฉัน เขาส่ายหัว น้ำตาคลอ ผมสัญญา ที่หน้าต่างรถพยาบาล แสงไฟรถสีดำคันหนึ่ง ตามมาอย่างใกล้ชิด ไม่ลดความเร็วแม้แต่น้อย ชายชุดดำคนเมื่อครู่ ยังตามล่าไม่เลิก ภาพนั้นสะท้อนในดวงตาพ่อเลี้ยงเดี่ยว หัวใจหล่นวูบ เหมือนความหวังถูกกลืนหายไป แพทย์หันมามองเขา เสียงสั้นและเด็ดขาด ช่วยคุยกับเธอไว้ อย่าให้เธอหลับ ชีวิตของทั้งสองขึ้นอยู่กับสติของเธอ พ่อเลี้ยงเดี่ยวพยักหน้า แม้มือยังสั่น เขาก้มลงใกล้ใบหน้าเธอ พูดเสียงอ่อน คุณชื่ออะไรครับ ผมยังไม่รู้ชื่อคุณเลย เธอกัดริมฝีปาก พยายามเปล่งเสียง พิมพ์ เขารีบตอบ พิมพ์ครับอยู่กับผมนะ คิดถึงลูกเอาไว้ ลูกคุณกำลังจะมาหาคุณแล้ว เสียงเครื่องมือยังคงดังถี่ ความตึงเครียดเกาะแน่นไม่หาย แพทย์อีกคนหยิบกรรไกร และอุปกรณ์คลอดฉุกเฉินออกจากกล่อง มือของเขารีบจนสั่น หญิงตั้งครรภ์มองเขา ด้วยดวงตาเจ็บปวด ริมฝีปากสั่น พูดออกมาแทบไม่ได้ยิน เขา เขาจะไม่ยอม พวกเขาบอกว่า ลูกของฉันคือ ทายาทคนสุดท้าย พ่อเลี้ยงเดี่ยวตัวแข็งทื่อคำว่าทายาทคนสุดท้าย กระแทกใจอย่างแรง เด็กในท้องเธอ ไม่ใช่เด็กธรรมดา ความลับนี้ คือเหตุผลของการไล่ล่า เสียงแพทย์ดังขึ้น เริ่มคลอดแล้ว เตรียมตัว หญิงตั้งครรภ์กรีดร้อง เสียงสถานไปทั้งรถ พ่อเลี้ยงเดี่ยวจับมือเธอ จ้องเข้าไปในดวงตา ส่งความหวังทั้งหมดที่มี แต่ขณะนั้นเอง เสียงปะทะดังสนั่นจากด้านหลัง รถสะเทือนอย่างแรง รถสีดำพุ่งชนเข้ามาเต็มแรง เหมือนมัจจุราชไม่ยอมแพ้ รถพยาบาลส่าย คนในรถเกือบล้มคว่ำ เสียงแพทย์ตะโกนสั่งขับให้เร็วขึ้น คนขับเร่งคันเร่งสุดแรง พ่อเลี้ยงเดี่ยวยิ่งกังวล ชายชุดดำ มาเพื่อแย่งเด็ก ไม่สนแม้ชีวิตแม่ หญิงตั้งครรภ์ร้องด้วยความเจ็บ เลือดไหลมากขึ้น สีหน้าเธอซีดขาว แพทย์กำลังจะตัดสาย เพื่อช่วยเด็กออกมา ทันใดนั้น เสียงกระจกแตกละเอียด ลูกกระสุนพุ่งฝังเข้าผนังในรถ ไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีก พ่อเลี้ยงเดี่ยวเอาตัวบังเธอไว้ กอดทั้งลูกในอ้อมแขน และหญิงที่กำลังจะเป็นแม่ เขาตะโกนสุดเสียง ทั้งสั่นทั้งโกรธทั้งกลัว หยุดนะ พอได้แล้ว แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเงาความมืด ที่ยังคงไล่ตามพวกเขาไม่หยุด ลลินหุบปากทันทีดวงตาแดงก่ำแต่ยังคงสั่นด้วยความโกรธ คุณไม่มีสิทธิ์มาพูดถึงลูกของฉัน เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือ ภาพอดีตผุดขึ้นมาวันที่เธออุ้มลูกออกจากบ้านใบนี้อย่างโดดเดี่ยว วันที่เขาไม่เคยตาม สรุตชะงักไปเล็กน้อย เหมือนคำพูดของเธอแทงใจ แต่เขาก็ยังพยายามรักษาท่าทีสงบ ผมแค่เป็นห่วง ห่วงหรือ ลลินหัวเราะเยาะเย้ย วันที่ฉันวิ่งร้องขอให้คุณช่วยฉันก็มีลูกอยู่ในท้องแล้ว สรุตมองเธอด้วยสายตาไม่อยากเชื่อ หมายความว่าเด็กคนนั้น ใช่ ลูกของคุณ สรุตตัวชาใบหน้าซีดเผือด หัวใจเขาเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ ห้าปีที่ผ่านมา เขามีลูกแต่ไม่เคยรู้ ลมหายใจของเขาสะดุด ลลิน คุณ ทำไมไม่บอกผม ลลินกัดฟันแน่นน้ำตาเอ่อคลอ แล้วคุณเคยให้โอกาสฉันไหม วันที่บริษัทคุณพังวันที่คุณกรีดร้องใส่ฉันว่าเป็นตัวซวย คุณคิดว่าฉันยังอยากอยู่ต่อไปงั้นเหรอ สรุตหลุบตาลงด้วยความรู้สึกผิดต่อแทบขาดใจ ผมผิดไปแล้วจริงๆลลินไม่ตอบเธอหลบสายตาจากเขา เพราะเธอกลัวว่าถ้ามองนานกว่านี้เธอจะใจอ่อน ไม่เธอผ่านจุดนั้นมาแล้ว ตอนนี้เธอไม่ใช่ผู้หญิงคนนั้นอีกต่อไป จันเจ้าเดินเข้ามาใกล้แม่ดึงชายเสื้อเธอ แม่หนูหิวลลินก้มลงยิ้มให้ลูกเบาๆ อีกแป๊บนะคะคนเก่งเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกัน สรุตเผลอจ้องเด็กหญิงด้วยแววตาอ่อนโยน เด็กคนนี้มีดวงตาเหมือนเขาไม่มีผิด หัวใจของเขาหนักราวถูกถ่วงด้วยหิน เขาอยากเข้าไปกอดลูก อยากขอโทษอยากชดเชยทุกอย่าง แต่เขาไม่มีสิทธิ์สักอย่างเดียวลลินจับมือลูกเตรียมเดินออกไป สรุตรีพูดขึ้น เดี๋ยว ผมขอคุยกับจันเจ้าสักคำได้ไหมลลินหยุดเท้าแต่ไม่หันหลังกลับ ความเงียบปกคลุมเหมือนเวลาหยุดเดิน เธอสูดลมหายใจเข้าลึก แล้วตอบด้วยน้ำเสียงเย็นชา อย่าเพิ่งตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา สรุตยืนนิ่งมือที่กำแน่นค่อยๆอ่อนลง เธอพาลูกเดินออกจากห้องไปโดยไม่หันกลับมามอง ทิ้งให้เขายืนจมอยู่กับความผิดของตัวเองอย่างโดดเดี่ยว สรุตทรุดนั่งลงบนโซฟารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบกำลังจะพังทลาย ภาพเด็กหญิงตัวเล็กๆเมื่อครู่ยังติดตา ลูกของผมเขาพึมพำกับตัวเอง เขากำมือแน่นรู้สึกอยากย้อนเวลากลับไป แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว เสียงข้อความเตือนดังขึ้นบนโทรศัพท์ เป็นเลขาส่งกำหนดการประชุมมาให้ เขามองหน้าจออย่างเบื่อหน่าย ในหัวมีเพียงภาพลลินและลูก เขาปิดหน้าจอแล้วลุกขึ้น ผมต้องทำอะไรสักอย่าง ดวงตาเขามุ่งมั่นขึ้นมาทันที เขาหยิบกระเป๋าและรีบออกจากคฤหาสน์ ตัดภาพกลับมาที่ลลินและจันเจ้า ทั้งสองมาถึงร้านข้าวต้มข้างทาง ลลินตักข้าวให้ลูกด้วยรอยยิ้ม แต่ภายในใจยังสั่นไหวไม่หยุด แม่ไม่เป็นไรใช่ไหม เด็กหญิงถาม ลลินชะงัก ลูกสังเกตได้เสมอ เธอยิ้มกลบเกลื่อนแม่เก่งอยู่แล้ว จันเจ้าพยักหน้าหงึกๆแล้วกินต่อ แต่ลินกลับนั่งนิ่ง ความคิดวงเวียนไม่หยุด เธอรู้ว่าสรุตไม่ได้เลวร้ายทั้งหมด เขาเคยเป็นผู้ชายที่อบอุ่น แต่เมื่อทุกอย่างล้มเหลว เขาก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน ลลินหลับตาลงช้าๆพยายามหายใจให้สงบ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น เป็นเบอร์ที่เธอไม่คุ้น เธอลังเลก่อนจะกดรับ ลลิน ผมเองสรุต ลลินเงียบไปครู่หนึ่ง ต้องการอะไรอีก ผมอยากเจอจันเจ้าขอแค่สักนิด ลลินกำโทรศัพท์แน่น เด็กหญิงกำลังยิ้มอยู่ตรงหน้า เธอไม่อยากให้โลกโหดร้ายแต่ต้องลูก ฉันจะบอกเมื่อถึงเวลา สรุตถอนหายใจหนัก ผมรู้ว่าผมผิดแต่ขอโอกาสแก้ตัวได้ไหม น้ำเสียงเขาแผ่วจนแทบกระซิบ ลลินกัดริมฝีปากพยายามไม่ใจอ่อน พอเธอสรุต เราไม่ใช่ครอบครัวกันอีกต่อไปแล้ว สรุตนิ่งไปรู้สึกเหมือนถูกตบหน้า แต่ก็ยังตอบกลับด้วยความอ่อนลง แต่ลูกคือครอบครัวของผมเสมอ คำพูดนั้นทำให้ลลินสะอึก เธอกดวางสายทันทีเพราะไม่อยากให้ลูกเห็นน้ำตาที่กำลังจะไหล เช้าวันใหม่ แสงอ่อนสาดผ่านหน้าต่างกระท่อมเล็ก จันเจ้านั่งวาดรูป เป็นรูปครอบครัวสามคน ยิ้มเล็กๆของเด็กหญิงอบอุ่นจนโลกละลาย ลลินมองลูก หัวใจพองโตด้วยความรักล้นทะลัก ทันใดนั้น เสียงเคาะประตูดังขึ้น สรุตยืนอยู่หน้าบ้าน แววตาอ่อนล้าแต่แน่วแน่ เขาถือของบางอย่างไว้ในมือ กล่องเล็กๆผูกริบบิ้นสีทอง ลลินลังเล หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ เขาพูดเสียงแผ่ว ผมขอโทษสำหรับทุกอย่าง ความเงียบโรยตัว ลมอ่อนๆพัดเสื้อผ้าไหว สรุตยื่นกล่องให้ ในนั้นคืออัลบั้มภาพตอนลลินยังตั้งครรภ์ภาพที่เขาเคยถ่ายไว้ด้วยมือของตัวเอง ภาพรอยยิ้มเธอ ภาพมือเขาประคองท้องอ่อนๆของเธอ ภาพความหวังที่เคยงดงามที่สุด น้ำตาลินไหล แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเจ็บปวด จันเจ้าวิ่งเข้ามากอดทั้งสองไว้ แขนเล็กๆรวมคนที่เธอรักให้เป็นหนึ่งเดียว สรุตทรุดลงนั่ง อุ้มลูกแนบอก พ่อจะไม่ทิ้งลูกไปไหนอีก ลลินถอนหายใจยาว เหมือนปลดแอกอดีตทุกหยดความเจ็บ เธอพยักหน้าช้าๆ ครอบครัวต้องสร้าง ไม่ใช่แค่พูด สรุตยิ้มทั้งน้ำตา เห็นประกายของโอกาสครั้งใหม่ สว่างขึ้นในหัวใจ ทั้งสามกอดกันแน่น ท่ามกลางความอบอุ่นของแสงเช้า และความสัญญาที่ไม่มีคำพูดใดบรรยายได้ พรุ่งนี้อาจไม่ง่าย แต่พวกเขาพร้อมเดินไปด้วยกัน เพราะความรักทำให้คนธรรมดาเข้มแข็ง ทำให้ความล้มเหลวกลายเป็นบทเรียน และทำให้ครอบครัว กลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง ด้วยมือของพวกเขาเอง